ยุกยอมลูกแม่ งามแท้พ่อคุณ ชอบที่เขารอ อยู่ต่อเพราะตลกแน่ ปีนี้ก็เข้า67แล้ว ก็พอดีลูกเปิดให้ดู เปิดดูอ้าวเราก็ดูไปเรื่อยๆเพราะเราก็ชอบไอ้นี่อยู่แล้วอะ ซีรีส์เกาหลีอะ เราก็ชอบเกาหลีอยู่แล้วเราก็ดูไปเรื่อยๆพอดูไปดูไปลูกเปิดไอ้เรียลลิตี้ให้ดูโอ้ดีเอาก็เปิดดูมันทั้งวี่ทั้งวันเลยทีนี้สนุกเพลินชอบที่เขารอ อยู่ต่อเพราะตลกแน่ วงเนี้ยเขาเป็นวงที่น่ารัก แล้วเขาอดทนเขาแข็งแกร่งแล้วก็มีความมานะฝันสูงแล้วก็ไปถึงฝันดี ดูอย่างแบมเนี่ยไหมอายุแค่14 ปี แล้วก็ไปจาก ประเทศจากบ้านจากเมืองเราไป ภาษาก็ไม่รู้อยู่ได้อดทนเห็นไหมเก่ง เด็กคนนี้สุดยอดมาก
รู้จักแล้วว่านี่คือ GOT7 แม่ก็ไปไล่ย้อนดูทุกอย่างเขาเลยเหรอ
ใช่ลูกให้ลูกเปิดให้ดู เขาก็เปิดให้ดูแม่เปิดไม่เป็นหรอก อาศัยว่าเอาเปิดไอ้นั่นให้แม่ดูที่เปิดไอ้นี่ให้ดูที่ก็ดูเรื่อยมา ตอนนั้นยังจำใครไม่ได้เลย ดูมันหน้าเหมือนกันหมดเงี้ย ดูไปดูไปก็ค่อยๆแยก คนนั้นชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรก็จดไว้ แล้วเราก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆมันก็แยกออก
แยกออก
ก็จำได้หมด
อ่ะแล้วตอนนี้เขามีชื่ออะไรบ้าง
มี JB มีมาร์เคอร์
มาคือ
มีพี่แจ็คสัน
พี่แจ็คสัน
<laughs> แล้วก็มีจินพักจินยองชเวดองแจ แล้วก็แบมแบม แล้วก็ พี่แจ็คสันยังทีเนอะ
พี่แจ็คสันไปแล้ว
แจ็คสันเอายัง
เอาไปแล้ว
เอาเริ่มใหม่ดีกว่ามั้ย <laughs> JB มาร์เคอร์แจ็คสันพักจินยองชเวดองแจแบมแบมยุบยอง got7
<laughs>
เย็บผ้าเป็นงานรอง
งานหลัก
วัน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 ก็นั่งมองแต่got7นั่นแหละ เพลงก็เพราะเต้นก็เก่ง และอีกอย่างเรานึกถึงที่ว่า7 คนน่ะถามว่าต้องกี่ภาษากี่ชาติมารวมกันแล้วก็รักกันได้เหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะ เราก็ ประทับใจอะเนาะ ก็เลยเกิดความรักความคั่งขึ้นมา <laughs> บอกไม่ถูกมันก็คืออยากดูอะ อยากดูทุกวันไป ก็คือ เรารู้จักgot7เนี่ย เราก็มี อากาเซ่ของgot7น่ะส่งนู่นมานี่มามันก็ได้มิตรภาพ จากอากาเซ่ มันก็เป็นความสุขกันนะบางทีเขาส่งไอ้นู่นไอ้นี่มาให้นะเขาก็คิดว่าคุณยายของไม่มีคุณค่าไม่มีมูลค่าเล็กๆน้อยๆแต่ถามว่าคุณค่าทางจิตใจมันเยอะแต่มีคุณค่าทางจิตใจยายมาก แล้วเขาคอมเมนต์มาแต่ละอย่างเงี้ยเรามีความสุขใจฟู ชอบอ่ะแม่ก็ไม่มีอะไรจะ support อะนะ ในด้อมอากาเซ่เนี่ยแม่ก็ไม่มีอะไร support ก็แค่ดีก็เป็นอากาเซ่หน้าจอ ทีมหน้าจอ ก็จะช่วย support ก็วันวันหนึ่งเดี๋ยวก็จะกด ยอดวิวให้ จะดูยอดกดยอดวิวดูโทรทัศน์แล้วก็กดยอดวิวให้ทุกวันทุกวันไป
เลือกเมนหรือยังปักเมนหรือยัง
ปักเมนก็มียุกยอมมาแหละ
ทำไมเราถึงชอบอยู่
โอ้น่ารักดุกดิกดุกดิก เป็นเด็กที่น่ารักมาก ทีแรกก็หน้าอู้หน้าอ้วนนะแม่บอกเลยดิว เนี่ยน้องดิวคนเนี้ยหล่อมากเลยยิ่งโตยิ่งหล่อนะโอ้แล้วหล่อจริงๆด้วยสายตาไม่พลาดเลย <laughs> แบมแบมสู้ๆนะลูกนะไม่ต้องท้อ ก็บอกแบมแบมสู้ๆไม่ต้องไปท้อ คนน่ะอยากจะพูดอะไรก็ให้มันพูดไปเถอะ ไม่ต้องไปสนใจ เราตั้งใจทำให้ดีที่สุดก็พอแล้ว สู้ๆนะลูก แม่รักนะเก่งมากเลยแบมอะ เก่งที่สุด รักทั้งวงแหละ ในความชอบก็แค่ชอบว่ายุกยองเขาน่ารัก ยุกยอง ยอม ฟันไม่มีพูดไม่ชัด
อยากไปดูคอนเสิร์ตเขาสักครั้งไหมแม่
ก็อยากแต่ต้องเอามาให้ครบ
โอ้
ถ้ามาครบอะอยากไป
7 คนนะ
7 คนอะโอ้โหอยากไปเลยอะ ยังไงก็จะต้องดิ้นรนไปถ้ามาครบอะนะเตรียมไว้แล้วเดี๋ยวถ้ามาสิ้นปีเนี้ย จะมาแม่ก็จะ หยอดแล้วก็จะไปซื้อบัตร
โอ้อันนี้เก็บเงินค่าตั๋วบัตรคอน
ไป ใช่ ใช่บัตรคอนเนี่ยน้องหมีเนี่ย
ไหนเขย่าซิได้เยอะยังไง โอ้
คนที่แก่ขนาดนี้รัก GOT7 ทั้งวงนะ